ใส่ขั้นไหนใส่
ครับสวัสดีครับอยู่กับผมช่องรถดั้มซิ่งบ้านหนองตอนะครับ วันนี้เราจะมาดู ช่างครับ สองช่างอยู่ด้วยกันนะครับ ตอนนี้เขาจะทำอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะมาทำอะไรกันนะครับ
นี่พอแล้วตัวไหน
เอ๊ะยังครับช่างครับ ช่างวินนะครับช่างวิน นะครับ
เอาตัวเทิงเอาตัวล่าง
อันนี้ช่างแม่นครับ สร้างแม่นนะครับเบาเท่าครับ
ล่างมันไม่ดีพันหรอ
พันเดียวเนี่ย
ตัวแค่เรียกก่อน
จะเปลี่ยนเนี่ยเขาเอิ้นนี่ตัวนี้ ตัวเดิน ใส่ขั้นพุ่นครับ เปลี่ยนตัวเดินใส่ขั้นพุ่น ครับ อยู่อาณาจักรนีโนชิปครับ ครับนี่คือเจ้าคุณปู่นะครับ เจ้าคุณปู่ เจ้าคุณปู่ อันนี้ช่างจะเปลี่ยนนะครับไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือไม่ครับ เสร็จไหมครับวันนี้เสร็จไหมครับ แล้วเลยใช่ไหม ครับวันนี้ครับ ดูว่าเขาจะเปลี่ยนได้หรือไม่ได้นะครับติดตามนะครับ ช่างวินตีนผีนะครับ <laughs> เป็นตัดสับระเบิดนะครับ ครับ เข้าป่าโคมาสุครับวันนี้ อันนี้ยังโคมาสุยังนี่
หมดดูอีซี่60
PC 60เฮ้ย
อีซี่60
ใส่60
ไปเจ็ด60
นี่บ่ อันนี้ดิ
ทางอัน60คือกัน
อันนี้ก็60บ่นี่ โอ้โห ครับเป็นรถชีพครับ อันนั้นดิ อันนั้นเท่าไหร่70บ่
75
75โอ้75ยูครับตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวใหญ่ขึ้นมาครับเป็นรถคีบไม้ครับ คีบไม้ยูคานะครับ ไม้ท่อน คีบไม้นะครับ ครับ มีรถตักนะครับ คันนู้นน่ะ คันพุ่น ซูวิซูโม่บ่แม่น ซูวิซูโม่บ่เนี่ยอหย่างซูวิซูโม่อย่างก็เอิ้น
วิสโม เอสอะไรวะ
สวัสดี ไปถามช่างครับไปถามช่าง <coughs> ไปถามช่างดูครับ ไปถามช่างครับ วันนี้ช่างมาทำอะไรนะครับ ทำอะไรครับ ครับรอนานการช่างครับ รุ่นไหนดิซูมิซูโม่รุ่นไหน
ผมรู้ครับ
รอนานการช่างนะครับวันนี้ ครับ ให้มันครับต้องไปดูสองช่างครับ ช่างวินกับช่างแมนครับ 3 คันครับนี่คันอันนี้775 UU อันนี้ PC 60ของโคโมสุ อันนี้60 นะครับ แต่คันนี้พิเศษนะครับ ใช้เครื่องอย่างเขาเอิ้น คูโบต้าครับขับเคลื่อน แต่ต้องเปลี่ยนตัวเดินครับ ต้องเปลี่ยนตัวเดินมาใส่นะครับ เนี่ย ใช้เครื่องคูโบต้าขับเคลื่อนนะครับ <coughs> เสร็จไหมครับวันนี้เสร็จไหมครับ เสร็จไหมครับ
แล้วเลย นี่แต่สิถอดเอานั่นถอดเอานี่บ่แล้วดอกกูว่า
ไม่รู้ว่าถอดได้หรือไม่ได้ครับ แต่ถอดอย่างเดียวนะครับ ใส่เสื้อสายพานนะครับ สายพาน ตาจระเข้ลูกโลกนะครับ ผู้สนับสนุนหลักครับ
อ๋อนี่ได้ถอดเอาที่งานตัวนั้น
ดูครับ ดูหน้าครับคนขับรถตักนะครับ คนขับคันของเขาขับก็จะมีรถตักนะครับช่างพิน รถตัก นี่ครับมีคันที่ขับเป็นคุณปู่นะครับ คันที่เขาขับนะครับ
มันก็ออกหมด
คันนี้อีกคันหนึ่งใส่เครื่องคูโบต้าครับ
คันขึ้นเลยขันลง
ไม่รู้จะเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับ